หน้าตาดีกันทั้งบ้านจากรุ่นสู่รุ่นกันเลยทีเดียวสำหรับครอบครัวของแอฟ ทักษอร เรียกได้ว่า ดี เอ็น เอ ตกเป็นท่อสุดๆ จนทายาทคนปัจจุบันน้องปีใหม่ ที่นับวันเริ่มโตเป็นสาวแล้ว แถมยังสวยวันสวยคืน น่ารักนิสัยดีอีก ทำให้ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักและเอ็นดู แถมยังมีแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองอีกด้วย ล่าสุดคุณแม่ของแอฟ ทักษอร ก็ได้เปิดภาพสุดอบอุ่นน่ารัก ลูกสาวคนสวยและหลานสาวคนเก่งอย่างน้องปีใหม่ หอบเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิด เท่านั้นยังไม่พอ หลานคนเก่ง ยังตั้งใจทำของขวัญมามอบให้ยายายกับตาตาอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่สุดประทับใจอีกหนึ่งวัน ที่ยายคนนี้จะจำไม่เคยลืมอย่างแน่นอน